舒适กับ舒服ต่างกันยังไง ซึ่งทั้งคู่ก็จะแปลว่าสบายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น他为客人们准备了一间舒适的房间กับ他为客人们准备了一间舒服的房间ก็จะแปลว่าเขาได้เตรียมห้องที่สบายให้กับแขกที่รับเชิญนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของทั้งคู่นะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยก็คือ舒适จะเป็นภาษาเขียน ส่วนคำว่า舒服จะเป็นภาษาพูดนะครับ ข้อที่สองนะครับคำว่า舒适นะครับ ก็จะพูดถึงความสบายที่ได้รับจากสภาพแวดล้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น我们都需要一个舒适的生活环境ก็จะแปลว่าเราทุกคนนะครับต้องการชีวิตสภาพแวดล้อมของการใช้ชีวิตที่สบายนะครับ ส่วนคำว่า舒服นะครับ มันก็จะเป็นความสบายในเชิงร่างกายและจิตใจนะครับ อย่างเช่น他这么说让我很不舒服他这么说让我很不舒服ก็จะแปลว่าเขาพูดอย่างนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ส่วนสุดท้ายที่ต่างกันนะครับ ก็คือ舒适ไม่สามารถใช้ A B A B หรือ A A B B ได้นะครับ แต่ว่า舒服ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น刚跑完步赶快洗个澡舒服舒服吧刚跑完步赶快洗个澡舒服舒服吧ก็จะแปลว่า เพิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยๆรีบกลับบ้านอาบน้ำให้ตัวสบายๆหน่อยเถอะนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง舒服กับ舒适นะครับ ถ้ากูมีอะไรที่ไม่เข้าใจอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย.